วันนี้ขอให้เราทุกคนได้ร่วมถวายผ้าไตรกันสักหนึ่งไตรนะโยม ขอให้โยมทุกท่านมีส่วนร่วมในผ้าไตรไตรนี้ ตั้งใจถวายต่อสงฆ์พร้อมกันณโอกาสนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิ มะยังพันเต ติจีวรานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ติจีวรานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ไตรจีวร ขอพระสงฆ์จงรับ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข ความเจริญ แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และญาติทั้งหลาย มีบิดามารดาเป็นต้น พร้อมด้วยเจ้ากรรมนายเวร สิ้นกาลนานเทอญ สาธุ ขอให้โยมมีส่วนร่วมในผ้าไตรผืนนี้นะ ให้มีส่วนร่วม ทุกทุกท่านเลยนะแล้วก็ขอให้น้อมใจ ว่าเราได้ถวายไปแล้วแต่พระภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง นะท่านจะได้นำไปใช้ นะให้เป็นกองกลางของสงฆ์เพื่อให้เป็นประโยชน์สืบไป อภิวาทนาสีริสนิจจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ขอให้มีส่วนร่วมมีส่วนร่วมมีส่วนร่วมด้วยกันทุกทุกท่านเทอญ